ครับในช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝนนะครับเราก็ใช้งานเครื่องตัดหญ้ากันพอสมควรนะครับหนักพอสมควรนะครับ เรามาดูอาการเสียของเครื่องตัดหญ้าตัวนี้กันนะครับว่ามีอาการเสียอะไรบ้างนะครับ ก็อาการเสียของเขานะครับก็คือ พอเติมน้ำมันเข้าไปแล้วนะครับมันก็จะมี น้ำมันนะครับก็จะเต็มพื้นเลยนะครับก็จะรั่วเต็มพื้นนะครับ สาเหตุมันก็มีหลายๆปัจจัยนะครับหนึ่งก็คือเกี่ยวกับคาร์บูเรเตอร์หรือว่าพวกซีลลูกยางต่างๆสึกล้อแล้วก็ทำให้ น้ำมันรั่วออกมานะครับหรือว่าเครื่อง ต่างๆมัน ประเก็นแตกหรือว่ายังไงให้น้ำมันรั่วนะครับ ตัวนี้นะครับก็ สาเหตุมาจาก คือถังตัวนี้นะครับ มันรั่วนะครับมันมีจุดรอยแตกร้าว วิธีแก้ปัญหานะครับก็ง่ายๆนะครับ ก็คือ ทำการเปลี่ยนซะเปลี่ยนถังตัวนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนยังไงนะครับ อันนี้ก็ ถ้าเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเองได้เราก็ ให้ช่างนะครับเข้าไปหาช่างเพื่อทำการเปลี่ยนนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับแต่ว่า ผมจะทำการ เปลี่ยนหรือทำการถอดชิ้นส่วนให้ดูนะครับเพื่อเป็นการ รีวิวไปในตัวว่าถ้าเปลี่ยนเองจะเปลี่ยนยังไงนะครับก็ติดตามชมกันได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็มาฝั่งที่มันจะเป็นกรองนะครับกรองอากาศนะครับ เราก็นำ ตัวหกเหลี่ยมนะครับเพื่อใช้ขันนะครับ พอถอดออกมาได้แล้วนะครับก็ จะมีตรงด้านนี้นะครับ มองเห็นกันไหมครับนี่ตรงด้านนี้นะครับ ก็จะ ถอดออกมาเหมือนกันนะครับ ไส้กรองก็ถอดออกมาครับตรงไส้กรอง นี้นะครับ ด้านล่าง เราก็ทำการถอดเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วครับ นะครับนี่คือสายต่อทางน้ำมันนะครับ ทางน้ำมันมาก็เป็นสายต่อตรงฝั่งนี้นะครับเราจะถอดตรงฝั่งนี้นะครับ เพื่อทำการถอด กล่องตัวนี้ให้ได้นะครับ คราวนี้เราก็ ทำการถอดตรงปริ้นนะครับ ตรงล็อกนะครับปริ้นล็อก ก็บีบ ไปเฉยนะครับ มันก็เหมือนกับ ตรงล็อกถังแก๊สนะครับ มันก็จะเลื่อนออกมาอย่างเงี้ย แล้วเราก็ทำการถอดนะครับ แต่สายตรงนี้ก็ เริ่มจะสึกแล้วนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ครับต่อไปก็ทำการ ขันตรง แป้นล็อกนะครับแป้นล็อกตรงนี้นะครับ ก็มีน็อต2ตัวนะครับ ทำการขัน มีน็อตเพียงแค่2ตัวนะครับขันออกก็ แป้นล็อกก็หลุดแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการ ถอดได้นะครับ ถอดทางออกมาได้ นี่แหละครับ เราก็จะได้ถังไปเปลี่ยนนะครับเราก็ไปหาซื้อถัง ที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อทำการมาเปลี่ยนนะครับ ครับพอดีไปหาซื้ออะไหล่มาได้นะครับนี่คือกระปุกตัวใหม่กับ ลูกยางนะครับเพื่อทำการเปลี่ยน มันกันเก่าแล้วนะครับ ราคาผมก็หาซื้อได้ที่ร้านประมาณ200กว่าบาทนะครับก็ขึ้นอยู่กับร้านค้าที่ท่านไปซื้อนะครับ เราก็ทำการประกอบเข้าเลยนะครับ ถอดลูกยางออกแล้วก็ใส่ลูกยางใหม่นะครับใส่กับตัวที่ล็อกยึดเรียบร้อยนะครับ ต่อไป ก็นำถังนะครับตรงรุ่นนะครับ ได้แล้วนะครับก็จะได้รุ่นเดียวกันนะครับ มันก็จะเป็นถังทรงลักษณะ ที่คล้ายกันนะครับ ใส่แล้วเราก็ยึดนะครับยึดน็อตตัวเดิมนะครับ ก็ใช้หกเหลี่ยมนะครับเหมือนเดิม ฝนก็ตกแรงมากเลยนะครับ ฝนก็ตกแรงมากเลยนะครับจากนั้นก็ ใส่กรองครับ อย่าลืมล็อกสายนะครับล็อกสาย ใส่น็อตยึดเลยครับ ฝาครอบกรองครับอันสุดท้าย ฝาครอบกรอง เสร็จแล้วครับเพียงเท่านี้นะครับก็ ดูแลรักษาบำรุง กับตัวเองไม่ต้องไปหาช่างนะครับไม่ต้อง ขาย ไม่ต้องซื้อใหม่นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ ชาวสวนชาวไร่ที่กำลังมองหาปัญหาจุกจิกเกี่ยวกับน้ำมันรั่วนะครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ